วิธีโหวต Mnet Asia Music Awards ปี 2021 ด้วยอีเมลอื่น ให้เข้าไปที่เว็บ MWave เพื่อ Logout ออกจากเว็บนะคะ กดที่ขีด3ขีดมุมบนขวา หน้าถัดไปที่ด้านล่างกดที่ Logout เพื่อออกจากระบบ MWave แล้วให้เข้าไปที่ Google เพื่อ Logout ออกจาก Google ค่ะ กดที่รูปบัญชีเรามุมบนขวา จากนั้นกดที่ออกจากระบบ แล้วเลือกบัญชีอีเมลอื่น ที่จะใช้โหวตกับเว็บ MWave กลับไปที่เว็บ MWave แล้วเลือกขีด3ขีด เลื่อนลงไปด้านล่างเพื่อล็อกอิน กดที่แพลตฟอร์มที่จะใช้โหวต คลิปนี้จะใช้แพลตฟอร์มของ Google นะคะ หน้าถัดไปกดที่ Vote and View Rankings แล้วเลือกศิลปินที่เราจะโหวตให้ รอบนี้เลือกโหวตได้แค่1ศิลปินค่ะ จากนั้นจะเข้าไปในหน้า Confirm Vote and Submit เลื่อนลงไปด้านล่างแล้วใส่ตัวอักษร 6 ตัวในภาพ ลงในช่องข้างล่าง แล้วกด Submit ก่อนหมดเวลา 30 วินาที แล้วกด Yes รอจนมีกล่องสีส้มขึ้นมาแล้วกด Submit กด Accept เพื่อยินยอม หน้าถัดไปจะแจ้งว่าโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จพิธีโหวตค่ะ ถ้าต้องการโหวตอีกก็ไปใช้อีเมลอื่นๆ ทำเหมือนเดิมได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ